รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับ มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วจ้านะครับ บอกเลยนะครับ ขับดีขับแรงนะครับ รถดีๆแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดแน่นอน เพราะว่าผมนะครับบอส Mega Moto นะครับ จะเปิดราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้หายากมันหายากกว่าตรงอื่นยังไงเหรอครับ ไม่รอช้านะครับ มาพบกับเจ้าคันนี้ดีกว่านะครับ เจ้า Volvo นะครับ เอส สี่สิบ นะครับ ที ห้า นะครับ ห้า สูบนะครับ อ่างง ตามท้องตลาดส่วนใหญ่นะครับ ผมบอกเลยนะว่าจะเป็นตัว สี่ สูบนะครับ วันนี้จัดตัว ที ห้า ห้า สูบนะครับ Volvo แท้ๆนะครับ สภาพพร้อมใช้แค่ไหนเหรอ เรามาดูกัน เจ้า Volvo เอส สี่สิบ คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นปี สองพันหก นะครับ นอกจากเป็นตัว ที ห้า แล้วไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ที ห้า Turbo นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องต้มยำกันเลยทีเดียวนะครับ สีสันนะครับ เงาฉ่ำสดสวยนะครับ รถทรงดีนะครับ มีเสน่ห์นะครับ พร้อมใช้นะครับ พร้อมขับนะครับ ขับทำงานก็ได้นะครับ ขับไปเที่ยวก็ได้ ขับเดินทางไกลก็ได้นะครับ รถสวยวิบวับวิบวับเลยนะครับ ดูครับ ดูเงาสะท้อนตัวผมกับตากล้องให้ดีนะครับ รถสวยจัดขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมขับขี่ได้อย่างมั่นใจเลยนะครับ ดูสภาพยางซะก่อนนะครับ ยางทั้งสี่เส้นนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใช้งานกันยาวๆนะครับ ขับขี่อย่างมั่นใจนะครับ คุ้มๆนะครับ วันนี้นะรับปากกันแล้วนะจ้าว่าจะเปิดราคาให้ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ เอาราคาตัวสี่สูบมาเทียบก็ได้นะครับ แต่บอกเลยครับ ถ้าตัวสี่สูบมันรู้สึกธรรมดาเกินไป วันนี้จัดแบบห้าสูบเทอร์โบ มาดูด้านบั้นท้ายกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่เด่นๆนะครับทรงโค้งเว้าแบบนี้นะครับสไตล์ของ Volvo เขานะครับเอาละครับเปิดด้านท้ายให้ดูหน่อยภายในนะฮะ อะไรเนี่ยโอ้
ผมผมมันมีสองชุด
อ๋อเรียกว่าแถมให้นะครับอันนี้แถมให้นะครับจริงๆแล้วเป็นไงครับโล่งๆสะอาดตานะครับเก็บของได้เยอะนะกว้างเหมือนกัน
ไม่พอลึกได้อีก
ลึกขนาดไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดู
ไหน ไหนโอ้โหไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห
นี่ เห็นไหมลึกพอไหม
ตากล้องเห็นไหมครับ เบาะนะครับสามารถพับได้อย่างนี้นะครับเก็บของขนของได้เลยนะครับโอ้โห
นี่ ไง
พร้อมสับ
ลึก ยางอะไร
ลึกลับเลย นี่ครับ ยางอะไหล่นะครับแม่แรงนะครับ อยู่นะครับ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับห้าสูบเทอร์โบนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับโอ้โหกำลังของเครื่องไม่ต้องพูดถึงนะอุ้มนะ
โอ้แรงมาก
ขับทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ
เนี่ยเราดูพวกสติกเกอร์นะครับพวกนี้ยังติดอยู่ครบนะนี่พวกนี้นี่แล้วนี่ Volvo Thailand จะติดมาแบบนี้
รถศูนย์ว่างั้น
ใช่นี่แล้วที่บอกเทอร์โบนี่เทอร์โบอยู่ตรงนี้ แต่ท่อไอดีบังอยู่น่าจะมองไม่เห็น
ท่านผู้ชมครับก่อนจะดูภายในนะครับแน่นอนครับเราให้ชมแผงประตูกันก่อนนะครับแผงประตูเดิมๆนะครับสีดำนะครับตัดด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับขออนุญาตเรียกภาษาบ้านๆแล้วกันนะครับสีน้ำตาลหนังลูกวัวนะครับโอ้โหเป็นไงครับดูคมเข้มมากๆนะครับเอาละครับเทสระบบกระจกไฟฟ้าดีกว่านะครับ ลื่นครับผมเป็นระบบออโต้นะฮะ เอาลงอีกสักที ต่อด้วยระบบกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะ อ่าสมบูรณ์นะครับเอาละครับทีนี้มาเริ่มดูภายในกันเลยนะครับดูจากเบาะซะก่อนนะครับหนังเดิมๆนะครับสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลลูกวัวอย่างนี้นะครับดูหรูหรามากๆนะครับระบบไฟฟ้าเป็นไงอุ้มเทสโชว์
ไฟฟ้าเลยเหรอระบบอัตโนมือ
อ้าว
นี่ เฮ้ย
อ๋อข้างนี้ข้างนี้ถึงไฟฟ้า
นี่ทางนี้ นี่นี่ นี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่โยกขึ้นลงไงแล้วก็ปรับอย่างนี้
และอันนี้ที่หมุนๆนี่คืออะไรครับ
นี่ไงพับนี่
อ๋อ
แล้วจริงๆมันพับหน้าไปเลยก็ได้นะ
พับสิ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู นี่
เอาออก
เหมาะกับที่มีเก๊ะ
เก็บของ
เก็บของมีเก๊ะ
ขนของได้เยอะ เรียกได้ว่าเป็นรถรถเก๋งใช่ไหมแต่ว่าสามารถขนขนของได้แบบรถอเนกประสงค์เลยนะครับเอาละครับทีนี้มาดูคอนโซลกันต่อเลยนะครับเป็นไงครับสีดำนะครับมาดเข้มนะฮะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไม่มีแตกหักนะครับนี่หน้าจอเดิมนะครับบอกทั้งแอร์ใช่ไหมทั้งวิทยุนะครับตรงนี้เลยนะครับ
แต่อันนี้ประสงค์มาก
เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากๆสวยพร้อมใช้ทีเดียว มาดูทางฝั่งคนขับกันต่อนะครับแน่นอนครับชมแผงประตูกันก่อนนะครับสีดำนะครับตัดด้วยหนังน้ำตาลลูกวัวนะครับโอ้โห สวยงามนะฮะดูคมเข้มมากๆอุ้มเทสระบบไฟฟ้าหน่อย
อ่ะครับ นี่ครับลงเป็นออโต้ ขึ้นก็ออโต้นะครับ เดี๋ยวลงอีกที แล้วก็เวลาปรับขวาเรากดขวานี่ครับ ขวา ซ้าย ขึ้น ลงแล้วก็ตัวนี้ครับเวลาพับไฟฟ้าอาจจะงงนะว่ามันพับยังไงเพราะมันไม่มีปุ่มให้กดวิธีกดอย่างนี้นี่กดคู่เลย นี่ครับกลางออกก็กดคู่ นี่ง่ายๆ
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูจุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดนะครับแน่นอนครับเบาะคนขับนั่นเองนะครับแต่ดูสภาพซะก่อนนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีขาดนะครับหนังเดิมๆนะครับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับหวานๆสวยๆนะครับ พวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมเป็นระบบ Airbag Multi Function นะครับ อ่าโอ้ขออภัยเมื่อกี้ลืมเทสระบบไฟฟ้าให้ดูนะครับเบาะคนขับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ
อ่ะเริ่มนะครับเดินหน้า นะครับแล้วผมก็จะถอยหลัง ผมจะกระดกหน้าขึ้น ลงแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่แล้วก็พนักพิง ปกติ
สมบูรณ์ เอาละครับเมื่อกี้ดูพวงมาลัยไปแล้วนะครับมาดูที่คอนโซลเรือนไมล์กันต่อนะครับไมล์แท้ๆนะครับคันนี้นะครับวิ่งมา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับคอนโซลเรือนไมล์ครับสวยๆไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีลอกนะครับด้านบนก็ลื่นๆอย่างนี้นะครับ ผมลืมบอกนะครับถ้าคุณมองเผินๆนะครับตรงนี้นะครับอาจจะไม่มีอะไรนะครับแต่คุณลองมองทะลุออกมานี่ดูการดีไซน์ของเขานี่คุณสามารถวางของตรงนี้ได้นะครับดีไซน์แบบนี้มันทำให้ดูล้ำมากขึ้นนะอุ้มนะ
คือ Volvo ยุคนั้นเขาอยากทำให้รถเขาดีไซน์ดูเด็กขึ้นพี่เขาก็เลยใส่อะไรที่มันแบบสปอร์ตมากขึ้น
ดูเด็กอ่ะ อ๋อส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายชัดเจนนะครับอันนี้นะครับก็ปรับแอร์นะครับอุณหภูมิแยกสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับอ่านี่นะครับอ่าถ้ากดทีนึงก็เป็นขวานะครับกดตรงนี้ก็เป็นซ้ายนะครับกดอีกทีสามารถปรับได้ทั้งคู่เลยนะครับส่วนนี้ก็ความแรงของพัดลมนะครับนี่พอปรับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นวิทยุนะครับ อ่า อันนี้ก็ปรับหาคลื่นไปนะครับสมบูรณ์ครับ มาถึงที่นั่งผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับดูแผงประตูนะครับเดิมๆนะครับสวยงามนะครับเอี่ยมอ่องอรไทยนะครับดูการออกแบบที่ให้สีแบบนี้นะครับดูหรูหรามากๆนะครับตัดด้วยนี่ครับสีเงินแบบนี้นะครับทำให้ดูล้ำสมัยเข้าไปอีกนะครับเอาละครับเทสระบบกระจกไฟฟ้าหน่อย อ่าเอาขึ้นนะครับสมบูรณ์ครับไม่ใช่เพียงแค่ข้างนั้นนะครับมาดูข้างนี้ต่อนะฮะ นี่ครับ สมบูรณ์นะครับกับระบบกระจกไฟฟ้านะครับแผงประตูด้านนี้ก็สวยๆนะฮะ เอาละครับมาเริ่มดูเบาะกันเลยนะครับบอกเลยครับว่าสวยงามจริงๆครับภายในคันนี้นี่เอี่ยมมากๆนะครับดูสภาพซะก่อนนะครับนุ่มๆนะฮะหนังแท้นะครับสีน้ำตาลลูกวัวนะครับนี่ครับที่วางแก้วนะครับที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับสามารถเก็บของได้อีก อุ้มโชค
เมื่อกี้ว่าอเนกประสงค์แล้วครับนี่ ครับตรงนี้ นี่ ตรงนี้ด้วย
ว้า
เนี่ยใส่ของเพิ่มได้อีก
โอ้โห มันจะครบเครื่องไปไหน
อ้าวเล็กๆแต่อเนกประสงค์
มันเล็กพริกขี้หนูนี่หว่าแบบนี้จริงนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับไหนๆก็อยู่ภายในกันแล้วนะครับผมขออธิบายภายในก่อนเลยนะครับภายในคันนี้นะครับสวยหรูหรานะครับได้หลากอารมณ์มากๆนะครับหรูหราดูดีนะครับ สีน้ำตาลอ่อนอย่างนี้นะครับตัดกับสีดำนะฮะมันได้ทั้งมาดเข้มนะครับสุขุมนุ่มลึกนะครับบางบางอารมณ์ก็ได้ความคำว่าอะไรนะ comfort ใช่ไหม
ใช่
และรู้สึกสะอาดสะอ้านเนี่ยยิ่งกลิ่นรถเนี่ยโอ้โหน้ำหอมมาสดชื่นอย่างนี้นะผมบอกเลยน่านั่งน่าขับมากๆนะครับเบาะนะครับก็นั่งกันนิ่มๆเลยนะครับที่วางแขนนะครับอยู่ครบนะครับที่วางแก้วดูนะครับตัวล็อกแก้วไม่มีหักเลยนะฮะ เอาละครับผมบอกเลยนะถ้าคุณอยู่นอกรถนะเสียงเครื่องเนี่ยมันคำรามแบบน้อยครั้งจะได้ยินแบบนี้เสียงเสียงการทำงานของเครื่องยนต์แบบนี้มันห้าสูบใช่ไหมอุ้ม
ใช่คือการทำงานของ
น้ำเสียงมันจะเหมือนทั่วไป
เสียงห้าสูบอะพี่มันจะเป็นแนวเสียงแบบหวานๆจะแบบหกก็ไม่หกจะสี่ก็ไม่สี่อะเสียงมันแบบ ด้วยความเครื่องห้าสูบเดิมๆเนี่ยมันก็หวานแล้วแต่คันนี้มันมีมันมีเทอร์โบเข้ามาอีกเสียงมันเลยยิ่งกลายเป็นแบบผมว่ามันเพราะอะเพราะมากอะ
พี่ว่ามันมันมันมากกว่าหวานนะมันดุดันมากๆนะ
อ่ะไหนๆโล่งแล้ว
เนี่ยโอ้โหเป็นไง นี่หลังติดเบาะดื้อๆเลยนะ
คือแบบแรงมาก
เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับคันนี้
ใช่
เนี่ยผมนั่งกันอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้น้องอุ้มนะครับเหยียบซัดโชว์ของความสมบูรณ์ของเครื่องขนาดนี้นะครับข้างหลังผมก็นั่งสบายๆนะครับนุ่มๆนะฮะเรียกได้ว่ารถพร้อมใช้แน่นอนนะครับถ้าท่านผู้ชมกำลังหารถสักคันนะครับเอาไว้ใช้ทำงานใช้เดินทางนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมเกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะฮะว่าผมจะเปิดราคาให้ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับเอาราคาตัวนี้นะครับไปเทียบกับท้องตลาดที่เป็นตัวสี่สูบก่อนก็ได้นะครับแต่คันนี้นะ Volvo แท้ๆครับ
นี่แล้วดูนี่ดู control นี่นะครับ นี่ ผมยกเท้าขึ้นแล้วนี่ เห็นไหมรถวิ่งเองแล้ว แล้วผมก็กดยกเลิกไป สมมติผมจะขับต่อก็กดกลับใหม่ มันก็ไปต่อ แล้วก็ฝั่งนี้ครับจะเป็นนี่พวงมาลัยฟังก์ชัน ใช้ได้อยู่ปกตินะฮะ
มีเสียงมีเสียงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
กดเปลี่ยน track นี่เปลี่ยนได้อยู่ แล้วผมชอบนะเวลา display มันขึ้นมา มันแบบ มันให้รู้สึกฮึกเหิมมาอยู่ดูนะ มันคือว่านี่
High Performance สาว
High Performance Sound อ๋อเป็นไง มันให้รู้สึกแบบโหฮึกเหิมที่จะฟังเพลงอ่ะ
ฮึกเหิมฮึกเหิมแหม
แล้วก็ feel ส่วนตัวคันนี้เลยแบบผมเป็นคนที่เคยใช้ Volvo มาในยุคเก่าๆ พวก เก้าสี่ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งผมได้กลับมาขับ Volvo ใหม่อ่ะ รู้สึกเลยว่าแบบโหคันนี้แรงมากพี่ มันเป็นรถที่แบบไม่คิดว่าจะเจอภาพ Volvo ใน look แบบเนี้ย แบบซิ่งได้แรงได้ แล้วก็แบบทุกความปลอดภัยอ่ะอะไรสโลแกนเขาอะไรนะ ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo
ชอบนะสโลแกนนี้มันเท่นะมันดูดี
ใช่ แล้วคืออย่างเงี้ยหมออย่างเงี้ยที่เขาปรับอะไรไม่ได้เห็นอย่างเงี้ย มันมีความหมายนะ
save คอป่ะ
ใช่เขา save กระดูกต้นคอ เวลาเราโดนปะทะจากด้านหลังอะครับ
แน่นอนแหละต้อง save คอหน่อยอะเองอะดูน้ำหนักเมียเองดิ
อืมเออแล้วแก้ข่าวนิดนึงยังอยู่นะยังไม่ได้ยังไม่ได้ละโดนไล่ออกนะ
<laughs> ก็มีคนถามนะครับว่าสามคลิปที่แล้วน้องอุ้มไปไหนนะครับผมก็แจ้งไปว่า <laughs> อลาออกไปแล้วนะครับ
คือที่ร้านที่ร้านเราขายรถค่อนข้างดีไง คิวส่งรถมันก็เลยเยอะ ก็เลยไม่ได้มาร่วมแจมด้วย
อ๋อ เฮ้ยแต่ถ้ามัน save คออย่างงี้พี่ว่าเหมาะกับเรานะ
ทำไมอะ
โอ้เวลาเราแบกเมียคอแทบหัก
เฮ้ย เราอย่าไปก้าวล่วงเขา
<laughs> เออเว้ยไหนเข้าโค้งโชว์ดิ
อ่าได้นะนิดนึง
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว test ช่วงล่างอีกหน่อยให้ท่านผู้ชมได้มั่นใจไปเลย
อ่า นี่เราต้องแบบ sport sport เหมือนอยู่ใน track หน่อยรอเกียร์รอเลยสามแล้วก็สองดึงดึงแล้วก็เข้านี่แต่งตัวเข้าโค้ง
เอ้ยเอ้ยเอา
เออเออเออ
ลึกไปลึกไปโอ้โหลึกไปอือ
นี่สุด
แหมพอรถยางดีช่วงล่างดีนี่เอาใหญ่
ใช่ คือจริงๆ ถ้าใครอยากมานะเราปิดตัว traction ตัวเนี้ยพอปิดออกไปใช่ไหมเดี๋ยวนะผมปิดออกนะแล้วพอเวลากดอย่างเงี้ยถ้าผู้ผู้ชมได้มาลองขับจะรู้สึกเลยมันมีการ torque steer ของพวงมาลัยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
คือมันจะแบบปล่อยให้ล้ออนุญาตให้ล้อฟรีได้อ่ะเมื่อกี้จะรู้สึกเลยว่าพวงมาลัยมันตื้อขึ้นมือแบบล้อมันฟรีอ่ะแต่พูดแต่ทางที่ควรใช้มันเถอะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะมันมันมันเหมือนเสือซ่อนเล็บอะนะตัวเนี้ย
ใช่ มันเหมาะกับแบบ
เหลือเชื่อ
พ่อบ้านแอบซิ่งอ่ะ
เอาตรงๆนะครับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับท่านผู้ชมเห็นเนี่ยอาจจะเหมือนแบบรถใช้งานรถรถบ้านรถคุณสุภาพสุภาพบุรุษทั่วไปนะครับแต่พอคุณได้เหยียบคันเร่งนะผมบอกเลยแค่เหยียบโลกเปลี่ยน เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Volvo S สี่สิบ คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใช้งานได้หลายประโยชน์เลยนะครับ ไม่ว่าจะขับไปทำงานนะครับ เดินทางก็เห็นแล้วนะครับว่าขนของได้เยอะขนาดไหน เรียกได้ว่าครบองค์เลยนะครับ วันนี้นะครับทางร้าน Mega Moto นะครับขออนุญาตเปิดราคาที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับหรือตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ